สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟช่องฮักบ้านนา Channel กั๋นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะมาทำไข่พะโล้ใส่น่องไก่เปื่อยๆ นะเจ้า วันนี้ก็จะใจ๊แบบว่าวิธีง่ายๆ เนาะ เริ่มแรกแม่กิ๊ฟก็จะตั้งน้ำหื้อเดือดเนาะ ใส่น้ำลิตรเกิ่งนะเจ้า แล้วก็จะใส่ผงพะโล้สำเร็จของรสดีลงไปนะเจ้า แล้วก็ใส่ไปหมดซองเลยเจ้า แล้วก็คนหื้อเข้ากั๋นเนาะ จะได้ละลายดีนะเจ้า พอน้ำเดือดนิดหน่อย แม่กิ๊ฟก็จะใส่น่องไก่ลงไปเจ้า เป๋นปีกไก่บนกับน่องไก่สองตี๋นนะเจ้า จากนั้นเฮาก็คี่ๆๆ บ่ดายเนาะ บ่ต้องกวนนะเจ้า หื้อไก่จ๋มลงไปบ่ดายนะเจ้า พอน้ำเดือดแล้วนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะเติมรากผักชีลงไป ก็จะใส่เยอะๆ หน่อยนะเจ้า จากนั้นก็เติมเกลือป่นลงไป 1 ช้อนชา ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็อันซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะเต้ากั๋นนะเจ้า จากนั้นก็จะเพิ่มสีสันหื้อดูน่ารับประทานด้วยซีอิ๊วดำเกิ่งจ๊อนนะเจ้า แล้วก็อันคนหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า หื้อส่วนผสมเข้ากั๋นดีนะเจ้า จากนั้นแม่กิ๊ฟก็จะเติมไข่ต้มไป 10 ฟองเนาะ ไข่ต้มใส่ไปเลยเจ้า โจะโละโอะเลยนะเจ้า แล้วก็ตุ๋นด้วยไฟก๋างค่อนไปทางอ่อนประมาณ 30 นาทีนะเจ้า ยิ่งตุ๋นนานก็ยิ่งอร่อย เนื้อไก่เปื่อยๆ ข้นๆ นะเจ้า ถ้าใผอยากหื้อไข่ดำๆ เนาะ ก็นำไข่ไปหมักกับซีอิ๊วดำก่อนนำมาต้มก่อนนะเจ้า ถ้าเปื้อนๆ อยากได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศนะเจ้า ก็แนะนำหื้อใส่อบเชยตี้เป๋นไม้พะโล้ลงไปนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็บ่ได้ใส่เนาะ ก็จะทำแบบง่ายๆ มีหยังก็ใส่ไป ถ้าใผบ่อยากปรุงเพิ่มก็ใจ๊รสดีซองเดียวและใส่น้ำ 1 ลิตร ต๋ามคำแนะนำหลังซองได้เลยนะเจ้า พอพะโล้ของเฮาได้ตี้แล้วนะเจ้า แม่กิ๊ฟก็จะตักใส่ถ้วยเนาะ ถ้วยใบใหญ่ๆ เจ้า ปีกบนกับน่องไก่ ไข่ แล้วก็อันเอาน้ำราดลงไปเจ้า แล้วก็จะโรยด้วยต้นหอมผักจีนะเจ้า เหมาะขนาดนะเจ้า ตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะเจ้า ก็นำไปกิ๋นกับข้าวสวยร้อนๆ นะเจ้า เหมาะขนาดเน่อ วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนนะเจ้า ฝากเปื้อนๆ กดติดต๋าม กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งหื้อแม่กิ๊ฟตวยนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของแม่กิ๊ฟเนาะ เปื้อนๆ สามารถมาติชมแนะนำกั๋นได้เลยนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตั๋วลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย